อ๋อ <laughs> อ๋อ โอเค อ๋อ ก็สวัสดีท่านผู้ชม พบกับผม NPGM CNX วันนี้เราก็มาเล่น ROK กันอีกแล้วนะ RISE of Kingdom นะ โอเค โอเค อัปเกรดอะไรดีหรือ โอเค ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค รับ โอเค อัปเกรดอะไรดีท่านผู้ชม ชบชท่านผู้ชม อันนี้อัปเกรด อันนี้ก็ อัปเกรด หนึ่ง สอง เรียบร้อย อัปเกรดอีกรอบหนึ่งสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอสองคน โอเค สำเร็จ และเรียบร้อย โอเค ก็ได้มันเพิ่มขึ้นมา มาทำ quest กันต่อ กันเลย <laughs> กันเลย ก็ต้องแบบ ชนเผ่า เรียบร้อย อำนาจเพิ่มขึ้นนิดนึง โอเค ชนเผ่า โอ้ว้าว ไหนไม่มีแล้ว โอ้โห ต้องเปิด จดหมายให้หมด เพราะมันเก๊กขะ มากเลยจดหมายเนี่ย โอเค เรียบร้อย อู้ว้าว ว้าว นี่เลย โอเค ดูไอเทมสิ แกะอะไรดีไหม แกะเลยละกัน โอเค แกะอีก โอเค แกะให้หมดเลย ตรึง โอเค อันนี้ โอเค เดี๋ยว อันนี้ยังเลเวล7อยู่อันนี้เลเวล9แล้ว เพราะอันนี้มันยังไม่ครบอย่างอันนี้ครบละ ก็อัปเกรดทันยังอัปเกรดยังไม่ได้ <laughs> รีบเลยเนี่ยเรา อ่ะไปต่อสู้กันเลยแล้วกันนะ ต่อสู้16แล้วกันเพราะอันนี้ได้1ดาวอยู่เลย เริ่มต้น ขึ้นแล้วสินะ
I Ragnar Lodbrok, dina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
มันช้าตอนเราเดินทาง เฮ้ยรู้สึกว่าลืมอะไรสักอย่าง เอาใหม่เอาใหม่ เพิ่ม
Äventyr är min heliga plikt.
เนี่ย ลดนิดนึงลด ไหม ลด เพิ่มอันนี้ต้องเพิ่มอันนี้ เดี๋ยวเพิ่ม เพิ่มอันนี้ลดลงเพิ่ม โอเค นักรบลดลง ให้นักดาบเพิ่มขึ้นเพราะมันเป็น พลธนูก็เป็นอะไรนะ พลธนูนี้อ๋อเวียงหินแน่ ยืนยัน
A good chief gives.
โอเคต่อไป ให้ลุงนี้แล้วกัน นักรบนี่เยอะมากเลย โอเค
I Ragnar Lodbroks namn.
What's up? I'm always ready.
I Ragnar Lodbrok, dina glamorösa stordåd.
What's up? I'm always ready.
I Ragnar Lodbroks namn kräver jag att du kapitulerar.
What's up?
I Ragnar Lodbroks namn kräver jag att ni kapitulerar. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
โอเค โอเค ไปอัปเกรดผู้บัญชาการแป๊บหนึ่งนะ ผู้บัญชาการ เอาไหนดี อันไหนไวกิ้ง อันนี้เหรอ อันนี้ไวกิ้ง ใช่ไหม
Ich halte durch. Für mein Volk.
อันนี้เยอรมนี อันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้อื่นๆ อัน นี้
Iam in manibus meis est Africa.
โรม
싸움은
อันเนี้ย
공이 많은
เกาหลี
만족하고 이만 لم يعد لهم ناصرا.
อันนี้ อาระเบีย
Ich mag scheitern, aber ich gebe niemals auf.
อันนี้ เยอรมนี
Pauper natus sum.
โรม
Sed
私の矢先の冷たい光は、
อันนี้ญี่ปุ่นแน่นอน
あなたが最後に見る。
It is so easy to sin
อันนี้ อิง
and so hard to war. War is just a bigger, better game.
อันนี้ อื่นๆ
Once a soldier, always a soldier.
อันนี้ อื่นๆ
Hey there, wanna play a game?
อันนี้ อื่นๆเหมือนกัน
Loyalty, order,
นี่เหรอ
sacrifice, honor.
อ๋ออื่นๆอื่นๆอัน นี้นะ
A good chief gives. He does not take.
ขอเพิ่มให้ตัวนี้นิดนึงนะอำนาจเพิ่มขึ้นโอ้เย็นมาก ยุทธนาการ ยุทธการไงอ่ะยุทธการเอาเดี๋ยวท้าทายไหมเนี่ย ท้าทายอยู่หรอ เราจะได้ไหมเนี่ย
Äventyr, min heliga plikt.
อันนี้มีเท่าไหร่เนี่ย5800อ๋อห้าห้ามีสี่อันใช่ไหม5800 580000หารสี่เท่ากับ14500 14500 14500 14500แบบนี้นี่ลากเอา นี่ไง เรียบร้อย โอเค อีกอันหนึ่งอ่ะ
A good chief gives. He does not take.
วันนี้เยอะอยู่นะ
Who is the real barbarian?
ไอ้สี่อัน5200 5200 52500หารเท่าไหร่สี่ 13125 13125นี่ด้วยนี่ 13125 13125ก็ล่างโอเค13125หมดเลย ตกลงท้าทายมาดูสิชนะไหมหรือไม่ใช่หรือไม่ พร้อมแล้วเริ่ม กับอันฝั่งนี้เป็นไวกิ้งฝั่งนู้นก็สู้ได้อยู่แล้วมั้ง ใช่ใช่ใช่สู้ได้ yes ชนะครับ เราเป็น11532ไหม1532เราอยู่อันดับที่2,000กว่าเลยสองนี่นะ แล้วมันเท่าไหร่อ่ะไม่ได้ดู อ๋อโอเคเราเยอะกว่า เพราะเราเป็นไวกิ้งเราก็ชนะอยู่แล้วใสๆนะครับ รุมก็ได้นะครับ มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ชนะชนะชนะอยู่แล้วชนะ Yes ชนะครับ ลำดับที่ 1689 ต้องเอาไอ้กองกำลังที่น้อย ก็คืออันนี้ อ๋อ โอเคประมาณนี้นะ ใครโอ้โหมาว่าอะไรแถวหน้าบ้านกูนี่ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผม NPGM CNX ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย และ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย